สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ วันนี้เป็นเช้าวันศุกร์ วันศุกร์วันสุดท้ายของสัปดาห์ มื้อเฮ็ดงานครับ ตื่นเช้ามาก็คือเก่าครับ มาเกลือเป็ดเกลือไก่ แล้วก็มาเก็บไข่เป็ดคือเก่า ช่วงนี้ไข่เป็ดไข่ลดครับ ไข่เป็ดลดหลาย เมื่อวานได้ 60 ฟอง มื้อนี้ก็มาเบิ่งกันครับ มื้อนี้ว่าสิได้จักฟอง ช่วงนี้ตั้งแต่มาเข้ามานี่เป็ดค่อนข้างไข่ลดครับ แล้วก็อากาศมันเปลี่ยนแปลงแน่ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว วานนี้ก็มีเป็ดเป็นอหิวาตายตัวหนึ่ง เช้านี้ผมก็เลยให้ยาผสมกับหัวอาหารกินแล้วครับ เดี๋ยวมื้อนี้มาเบิ่งกันครับว่ามื้อนี้มีไข่ ได้ไข่จักฟอง เป็ดบาบารี่ก็เข้ามาคอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไข่ก็น้อยๆ ครับช่วงนี้ หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 โอ้ย หน่วยนี้แตกครับ แตก แตก ถิ่ม ถิ่ม หน่วยนี้แตก 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 อีกหน่วยหนึ่งเนี่ย 23 23 เดี๋ยวอีกคอกหนึ่งครับ 24 25 26 27 ไหนคุณหน่วยหนึ่งครับ ไหน 8 29 30 31 32 33 34 35 นี่ 36 37 38 39 40 41 42 42 43 44 44 บ่อนี้ โอ้ นี่ก็บ่มีไข่เลย 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 74 หน่วยครับ เช้านี้ ขาดลงหลายครับ ลดลงหลาย แต่ก่อน 100 กว่าหน่วย เดี๋ยวนี้เหลือ 74 หน่วยครับ แต่มาเขา สวยๆ มาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ มีไข่เพิ่มอีกบ่ ครับ มีอีกหน่วยหนึ่งครับ ไข่อีกหน่วยหนึ่งครับ มีอีกฟองหนึ่งครับ ฟอง สำหรับมื้อนี้ก็ได้ไข่ทั้งหมด 76 หน่วยครับ 76 หน่วย เป็ดยังบ่ทันได้ไข่ตามเป้าคือเก่าครับ ยังบ่ทันไข่เท่าเก่าครับ ต้องปรับสภาพประมาณเป็นอาทิตย์พุ้นละครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง จั่งสิกลับมาไข่คือเก่าครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอขอบคุณคนที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ